ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาพบกับคุณครูกชพรแสงสีนะคะ ในวิชาชีววิทยาสามค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะคะ ซึ่งไปดูโครงสร้างของดอกเลยค่ะ โครงสร้างของดอกนะคะ ก็จะมีกลีบดอกค่ะ กลีบดอกก็จะมีสีสันสวยงามนะคะ เอาไว้เพื่อล่อแมลงมาผสมเกสร ต่อไปค่ะ ด้านล่างของดอกนะคะ เราเรียกว่าฐานรองดอกค่ะ บริเวณนี้เองนะคะ ก็จะมีกลีบเลี้ยงค่ะ กลีบเลี้ยงก็จะทำหน้าที่ในการปกป้องดอกนะคะ ขณะที่ดอกยังอ่อนอยู่ บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณก้านดอก ทีนี้เด็กๆมารู้จักเกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียกันเลยนะคะ ทีนี้เกสรตัวเมียค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยโครงสร้างนะคะ ดังนี้เริ่มจากด้านบนสุดค่ะ บริเวณนี้นะคะ เราเรียกว่ายอดเกสรเพศเมีย ถัดลงมาค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราเรียกว่าก้านเกสรเพศเมีย บริเวณนี้ค่ะ เป็นกระเปาะกระเปาะนะคะ เราเรียกว่ารังไข่ ภายในรังไข่นะคะ มีออวุลนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกสรเพศผู้กันบ้างนะคะ เกสรเพศผู้ก็จะมีอับละอองเรณูค่ะ เมื่ออับละอองเรณูแก่จัดนะคะ ก็จะแตกออก แล้วก็จะพบละอองเรณูอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ เมื่อใช้มือสัมผัสเนี่ย ก็จะเห็นเลยค่ะว่ามันเป็นลักษณะฝุ่นอาจจะสีขาวหรือสีเหลืองนะคะ แล้วแต่ชนิดของดอกไม้ จากนั้นค่ะก็จะมีก้านชูอับเรณูนะคะ ค่ะ ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นได้ว่าเกสรตัวเมียเนี่ยจะมีจำนวนน้อยกว่า แต่เกสรตัวผู้มีค่อนข้างยังไงคะ เยอะกว่านะคะ ค่ะ ไปดูโครงสร้างค่ะ ทบทวนค่ะ หมายเลขหนึ่งคืออะไรคะลูก ค่ะ หมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองคืออะไรคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ หมายเลขสามคืออะไรคะ และหมายเลขสี่คืออะไรเอ่ย สุดท้ายค่ะ หมายเลขห้าคืออะไรคะ ถ้านักเรียนยังนึกไม่ออกนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปต่อไปนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ค่ะ เรามาดูดอกสมบูรณ์ค่ะ ดอกสมบูรณ์นะคะ คือดอกที่จะต้องมีโครงสร้างค่ะ ครบนะคะ สี่ส่วนค่ะ ส่วนแรกค่ะ เรามาดูนะคะ ต้องมีกลีบเลี้ยง สองค่ะ กลีบดอก สาม เกสรตัวผู้ และสี่ เกสรตัวเมียนะคะ ถ้าดอกไม้นะคะ หนึ่งดอกเนี่ยมีครบทั้งสี่ส่วน เราเรียกว่าดอกสมบูรณ์นะคะ ค่ะตัวอย่างเช่นค่ะดอกชบา ก็จะมีกลีบดอกกลีบเลี้ยงเนี่ยค่ะเกสรตัวผู้นะคะมีอับละอองเรณูเป็นกระเปาะนะคะเยอะแยะเลยแล้วก็เกสรเพศเมียนะคะมีดอกมะเขือดอกกุหลาบแล้วก็ดอกบัว ต่อไปเราไปดูดอกไม้สมบูรณ์เพศนะคะคือดอกที่มีโครงสร้างหลักเนี่ยไม่ครบสี่ส่วนค่ะหมายความว่าก็อาจจะ ขาดนะคะ ส่วนใดส่วนหนึ่งไปค่ะ ทำให้ไม่ครบสี่ส่วนนะคะตัวอย่างเช่นค่ะก็จะมีดอกตำลึง ดอกมะละกอนะคะเป็นต้น ค่ะอย่างดอกมะละกอค่ะถ้าเด็กๆสังเกตเห็นนะคะก็จะมีเคยได้ยินเนาะต้นมะละกอตัวผู้ต้นมะละกอตัวเมียเขาก็ใช้ดอกนะคะในการแบ่งอย่างภาพที่เด็กๆเห็นตอนนี้ค่ะก็คือภาพดอกมะละกอ เพศเมียนะคะส่วนดอกมะละกอตัวผู้นะคะหรือเพศผู้เนี่ยเขาก็จะเป็นก้านยาวๆ ก็มีดอกเป็นช่อแบบนี้นะคะต่อไปค่ะ ก็จะเป็นตำลึงนะคะตำลึงก็จะมีตำลึงตัวผู้กับตำลึงตัวเมียดอกตำลึงตัวผู้นะคะเกสรของเขาเนี่ยจะเป็นค่อนข้างมนของตัวเมียเนี่ยดอกตัวเมียจะสังเกตได้ง่ายค่ะคือเขาจะมีกระเปาะรังไข่นะคะอยู่ด้านล่างฐานดอกนะคะหรือเราจะสังเกตง่ายๆค่ะเอ๊ะต้นตำลึง ต้นไหนเป็นตัวผู้ต้นไหนเป็นตัวเมียสังเกตใบค่ะถ้าต้นตำลึงตัวผู้เนี่ยใบเขาจะค่อนข้างหยักนะคะเป็นหยัก ส่วนตัวเมียเนี่ยแผ่นจะแผ่นใบจะไม่ค่อยหยักนะคะ ต่อไปค่ะดอกสมบูรณ์เพศนะคะไปดูความหมายกันเลยค่ะดอกสมบูรณ์เพศก็หมายถึงเป็นดอกที่มีทั้งเกสรตัวผู้นะคะแล้วก็เกสรตัวเมียค่ะอยู่ในดอกเดียวกันเลยนะคะ เช่น ดอกพู่ระหงดอกชบา ค่ะอย่างนี้ค่ะดอกสมบูรณ์เพศนะคะอย่างดอกชบาเนี่ยบริเวณ สีเหลืองตรงนี้ค่ะก็จะเป็นอับรองเรณูซึ่งเป็นเกสร องค์ประกอบของเกสรเพศผู้ตัวนี้ก็ของเกสรเพศเมียนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นดอกปีบนะคะเกสรตัวเมียอันนี้พวกเกสรตัวผู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกพู่ระหงค่ะเกสรตัวเมียก็ตรงนี้นะคะก้านดำๆเนี่ยนะคะ ส่วนพวกนี้จะเป็นเกสรตัวผู้นะคะ ซึ่งมีจำนวนมาก ส่วนบัวค่ะเกสรตัวเมียจะเป็น ส่วนที่อยู่วงในส่วนเกสรตัวผู้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่วงนอกนะคะ ต่อไปเราไปดูดอกไม้สมบูรณ์เพศค่ะดอกไม้สมบูรณ์เพศนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีเกสรตัวผู้ หรือเกสรตัวเมียน่ะ แค่อย่างเดียวค่ะ หรืออยู่ต่างดอกกันนั่นเองค่ะ แยกดอกกันอยู่ ดอกไม้สมบูรณ์เพศนะคะ คือ บางทีเนี่ยมันอาจจะอยู่ในต้นเดียวกันก็ได้ แต่บางชนิดเนี่ย ก็จะแยกเป็นต้นตัวผู้ ต้นตัวเมียนะคะ เป็นต้น ทีนี้เราไปดูค่ะ ตัวอย่างเช่น มีดอกฟักทอง ดอกละหุ่ง ทีนี้ไปดูค่ะ ดอกด้านบนนะคะ จะเป็นดอกฟักทองนะคะ ของดอกตัวเมีย ลักษณะ เกสรตัวเมียนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นกลมๆมนๆนะคะ หลายๆอันนะคะ ส่วนดอกเกสรเพศผู้ค่ะ ก็จะเป็นค่อนข้างเป็นเนี่ย เป็นแท่งอย่างเงี้ยค่ะ คนละลักษณะนะคะ ต่อไปไปดูความหมายของดอกเดี่ยวค่ะ ดอกเดี่ยวหมายถึงนะคะ ดอกไม้ที่มีดอกอยู่เพียงดอกเดียวค่ะ อยู่บนก้านชูดอกเพียงก้านเดียวเท่านั้น พูดง่ายๆว่าหนึ่งก้านดอกมีแค่ดอกเดียวนะคะ ตัวอย่างเช่นดอกมะเขือ ดอกชบาค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีจำปีนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ คือ ก้านดอกหนึ่งก้านดอกก็มีดอกเพียงแค่ดอกเดียว เราก็หาก้านดอกก่อนค่ะ นี่ก็คือก้านดอก ก็จะมีดอกแค่ดอกเดียว อันนี้กุหลาบนะคะ หนึ่งก้านดอกก็มีดอกเดียว มะเขือค่ะ นี่ค่ะ คือหนึ่งก้านดอก ก็จะมีดอกแค่ดอกเดียวนะคะ ต่อไปเราไปดูความหมายของดอกช่อค่ะ ดอกช่อก็คือ ดอกหลายๆดอกค่ะลูก ที่เป็นไงคะ อยู่ นะคะ บนก้านเกสรนะคะ เดียวกัน หมายความว่าหนึ่งก้านดอกมีดอกเล็กๆนะคะ ย่อยๆหลายๆดอกนะคะ ตัวอย่างเช่น ดอกผกากรอง ดอกหางนกยูง ดอกช่อนะคะ จะเป็นกลุ่มของดอกที่จะอยู่บน ก้านช่อดอกเดียวกัน เราเรียกว่าช่อดอก แต่ละดอกในช่อดอกนี้ เราเรียกว่าดอกย่อย ซึ่งอาจจะมีก้านดอกย่อยของตัวเองด้วยนะคะ เรียกว่า เพดิเซลนะคะ ไปดูตัวอย่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกผกากรองนะคะ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นดอกหางนกยูงนะคะ แต่ดอกบางชนิดค่ะ เวลาเรามองอะค่ะ อย่างในภาพที่คุณครูมาให้ดูนะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่า ดอกทานตะวันเนี่ย เป็นดอกเดี่ยวหรือดอกช่อคะ อ่า เด็กๆก็จะเห็นก้านดอกค่ะ หนึ่งก้านมีดอกหนึ่งดอก เด็กๆก็จะตอบว่า ดอกเดี่ยว แต่จริงๆแล้วดอกทานตะวันเป็น ช่อดอกนะคะ หรือดอกช่อนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น นะคะ ที่เด็กๆเห็นเหมือนเป็นกลีบดอกอะค่ะ มันเป็น ดอกย่อยวงนอกนะคะ ซึ่งเขาจะมีฐานดอกเนี่ยร่วมกัน เขียวๆเนี่ยคือใบประดับนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะลูก ดอกเอ่อทานตะวันนะคะ เขาจะมียอดเกสรเพศเมียค่ะ มีเกสรเพศผู้นะคะ แล้วก็มีรังไข่ เราจะสังเกตง่ายๆค่ะลูกเวลาเด็กๆแกะเม็ดทานตะวันออกหนึ่งเม็ดนะคะ เมล็ดทานตะวันหนึ่งเม็ดก็พัฒนามาจากรังไข่หนึ่งรังไข่นะคะ ซึ่งพูดง่ายๆว่า ไอ้หนึ่งเมล็ดนะคะที่มันอยู่ บนฐานดอกนะคะ มันก็คือ หนึ่งดอกนั่นเองนะคะ ที่จะพัฒนาไปเป็น หนึ่งเมล็ดนะคะ อ่า ไปดูกันต่อค่ะ มีอะไรบ้างที่เป็น ดอกช่อนะคะ แต่ว่ามีลักษณะเหมือนดอกเดี่ยวมากเลยค่ะ นอกจากทานตะวันแล้วนะคะ ก็ยังมีนี่ค่ะ ดอกบานชื่นนะคะ ก็จะมีดอกย่อยๆเนี่ยค่ะ นะคะ อยู่ด้วย เนี่ยค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ บานไม่รู้โรย เขาก็จะมีดอกย่อยๆนะคะ เล็กๆเต็มไปหมดเลย แล้วก็อันนี้ค่ะ ดอก ดาวเรืองนะคะ ถ้าเด็กๆเคยแกะดอกดาวเรืองเนี่ย เด็กๆก็จะเห็นเมล็ดของเขานะคะ สีดำๆมาค่ะ ยาวๆเนาะ หนึ่งอันนะคะ พอมองขึ้นไปมันก็คือ เป็นดอกหนึ่งดอกนี่เองนะคะ ที่จะมีกลีบสีเหลืองๆตัวเนี้ยอยู่ด้วย ค่ะ ใบบางชนิดนะคะ มีใบที่เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่ป้องกันดอกอ่อน เราเรียกว่าใบประดับ ซึ่งอาจจะมีสีสันสวยงามคล้ายกับกลีบดอกนะคะ ตัวอย่างเช่นเฟื่องฟ้าค่ะ ที่นักเรียนเห็นเนี่ย เราเรียกว่าใบประดับนะคะ ดอกจริงๆเขาอยู่นี่ค่ะ มีสามดอกนะคะ ในหนึ่งก้านดอก นะคะ อันนี้คือกลีบดอกนะคะ อ่า อันต่อไปค่ะ ก็คือดอกหน้าวัวค่ะ นี่ก็คือใบประดับ นี่ก็คือดอกของเขา แล้วก็ต้นคริสต์มาสค่ะ สีแดงๆที่เรียนเห็นก็คือเป็นใบประดับ ส่วนด้านในดอกเล็กๆนะคะ นั่นแหละค่ะคือดอกจริงนะคะ ค่ะ ก็จบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ